วอนตำรวจตามล่าตัวโจรแสบแอบตัดสายไฟหม้อแปลง โรงเรียนเมืองพัทยา 7 ทำนักเรียนกว่าพันคนเดือดร้อน ต้องออกมานั่งเรียนในโรงยิมชั่วคราว ผู้สื่อข่าวรายงานว่า เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมา 21 พฤศจิกายน 67 นายกฤษณะบุญสวัสดิ์ รองนายกเมืองพัทยา พร้อมด้วยนายวุฒิธรแสงอุไร สมาชิกสภาเมืองพัทยา และนายสิทธิชัยอาจทรง รองประธานชุมชนวัดบุญกัญจนารามลงพื้นที่ตรวจสอบความเสียหาย และความเดือดร้อนของโรงเรียนเมืองพัทยา 7 บ้านหนองพังแค หมู่ 12 ตำบลหนองปรือ อำเภอบางละมุง จังหวัดชลบุรีหลังถูกคนร้ายเข้าไปก่อเหตุลักลอบตัดสายไฟหม้อแปลงไฟฟ้า จนทำให้โรงเรียนไม่มีไฟใช้ตลอดทั้งวัน โดยมีนายสุเทพคล้ายสีแก้ว ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา 7 บ้านหนองพังแค และคณะครูร่วมลงพื้นที่พาไปชี้จุดที่คนร้ายแอบเข้ามาลักลอบตัดสายไฟฟ้า จากหม้อแปลงไฟฟ้า เข้าไปที่ตัวอาคารซึ่งอยู่บริเวณด้านหลังอาคารอเนกประสงค์ โรงยิม จนเกิดความเสียหายและส่งผลกระทบต่อเด็กนักเรียนโรงเรียนเมืองพัทยา 7 เป็นวงกว้าง นายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยาเปิดเผยว่า เนื่องด้วยเมื่อวันที่ 19 พฤศจิกายนที่ผ่านมาในช่วงเช้าได้เกิดเหตุการณ์ไฟฟ้าดับบริเวณอาคารเรียน 8 ซึ่งเป็นอาคารเรียนของเด็กนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 1-6 และอาคารอเนกประสงค์ โรงยิมโดมสนามตะกร้อสนามวอลเลย์บอลและสนามฟุตซอล ทั้งนี้เมื่อเกิดไฟฟ้าดับทางผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา 7 ได้ไปตรวจสอบหาสาเหตุสำรวจหม้อแปลงไฟฟ้า ที่อยู่ด้านหลังของอาคารอเนกประสงค์ จนพบว่าสายไฟฟ้า ช่วงจากหม้อแปลงไฟฟ้าเข้าไปที่ตัวอาคารถูกลักลอบตัดสายไฟทำให้เกิดความเสียหาย โดยคนร้ายที่ก่อเหตุเมื่อตัดสายไฟฟ้าออกแล้ว ได้มีการนำสายไฟเส้นเล็กมาต่อสายไฟไว้ทำให้ในช่วงเช้า ไฟฟ้ายังไม่ดับทันที ทั้งนี้คาดการณ์ว่าเหตุที่เกิดน่าจะเป็นช่วงเวลากลางคืนหรือเช้ามืด โดยหลังเกิดเหตุเมืองพัทยาได้เข้าแจ้งความที่สภ.หนองปรือ ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับเรื่องแล้ว อีกทั้งเจ้าหน้าที่ช่างไฟฟ้าของเมืองพัทยากำลังจัดหาอุปกรณ์ที่จะมาดำเนินการซ่อมแซมแก้ไข เพื่อให้เด็กๆได้กลับมามีห้องเรียน เนื่องจากเหตุที่เกิดทำให้เด็กนักเรียนทั้งระดับชั้นมัธยมศึกษา ปีที่ 1-6 จำนวน 1,000 กว่าคน และพื้นที่อาคารอเนกประสงค์ โรงยิม ไม่มีไฟฟ้าใช้การเรียนการสอนค่อนข้างที่จะลำบากสร้างความเดือดร้อนให้กับเด็กนักเรียนเป็นอย่างมากด้วยเด็กนักเรียนในระดับชั้นม.ปลายจะมีในส่วนของคอมพิวเตอร์ และสมาร์ททีวีที่ไม่สามารถใช้การได้ ซึ่งการแก้ไขปัญหาในเบื้องต้น ผู้อำนวยการโรงเรียนเมืองพัทยา 7 ได้มีการจัดการเรียนการสอนในพื้นที่นอกตึกอาคารเป็นการชั่วคราวทั้งนี้ อยากจะวอนขอส่วนของเจ้าหน้าที่ตำรวจเร่งติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดี และขอฝากไปยังคนที่กระทำความผิดขอความกรุณาอย่าทำแบบนี้ เนื่องจากคนที่ได้รับผลกระทบคือเด็กนักเรียนเยาวชนของชาติ